สวัสดีค่ะโค้ชเมย์นะคะ
สวัสดีครับโค้ชอ้นนะครับผม
Business Presentation Skill by ChatGPT นะคะ
ตอนนี้มีวงการที่บูมขึ้นถึง สิบสอง วงการครับ ซึ่งผมจะบอกในสัมมนานี้ครับ ChatGPT เนี่ยช่วยแต่งบทความตรงนี้ได้
เราจะมีคอร์ส
ครับ
Business Presentation Skill
Presentation Skill
ร่วมกับ ChatGPT นะคะ
ChatGPT
ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ดเมษายนนี้นะคะ
เจ็ด
เวลา เก้าโมงถึงบ่ายสามนะคะ สถานที่คือ
บางนา Resident ครับผมนา Resident
ค่ะท่านใดที่สนใจเรียนคอร์สนี้นะคะ สามารถทักที่ข้อความได้เลยนะคะ โดยเราจะบอกข่าวดีคือจริงๆคอร์สนี้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้ผู้ที่ชมไลฟ์นี้นะคะ เราให้เรียนฟรีเลยค่ะ รีบทักกันเข้ามานะคะสำหรับสิบท่านแรกนะคะ แล้วพบกันที่สัมมนาวัน